สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับคำว่าภาวะดื้ออินซูลินนะคะ เนื่องจากว่าติดค้างไว้กับ เพื่อนๆที่ติดตามเพจไทยบ้าน The Series Healthy by A นะคะ วันนี้ที่เอ๋อยากให้ทุกคนตระหนักถึงภาวะนี้นะคะ เพราะเอ๋เชื่อว่ามีคนที่เรารักของเพื่อนๆหลายคนก็เริ่มมีอาการของ ที่มาที่ไปของสาเหตุภาวะดื้ออินซูลินแล้ว เรามาเข้าใจกันกันก่อนว่าคำว่าดื้ออินซูลินหรือ insulin resistance หมายถึง การที่เซลล์ต่างๆในร่างกายไม่สามารถ ตอบสนองการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินจากตับอ่อนได้ดี หรือทำงานได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรจะเป็นนะคะ นอกจากนี้เมื่อเกิดภาวะดื้ออินซูลินแล้วจะทำให้เกิดไขมันสะสมในร่างกายนะคะ มากขึ้นเรื่อยๆจนนำไปสู่โรคภัยหรือ ที่ชัดเจนคือโรคเบาหวานอย่างเห็นได้นะคะ ซึ่งวันนี้มีอีกตัวหนึ่ง ที่เอคิดว่าเราจำคนควรต้องรู้ก็คือคำว่า เอช บี เอ วัน ซี นะคะ Hemoglobin เอ วัน ซี นะคะ ซึ่งตัวนี้มีหน้าที่ในการที่เอาออกซิเจนแบบไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกาย ดังนั้นเมื่อเราไป ตรวจผลเลือดนะคะ ให้ความสำคัญกับ เอช บี เอ วัน ซี ด้วยนะคะว่า ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ค่าระดับน้ำตาลในเลือดเราอะเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ ซึ่งรายละเอียดว่าอะไรที่น่าเป็นห่วงหรืออะไรที่ต้องเรียนรู้มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไป อย่างน้อยคลิปนี้ให้เข้าใจคำว่าภาวะดื้ออินซูลินก่อน คำว่าดื้ออินซูลินมันก็มีผลมาจากสาเหตุ ในเรื่องพฤติกรรมในการกินการบริโภค ซึ่งหลายคนเข้าใจดีว่าควรต้องดูแลตัวเองอย่างไร อย่างน้อยลดแป้งลดน้ำตาลลงนะคะ เพื่อร่างกายของเราอ่ะจะมี ภูมิคุ้มกันเรื่องโรคภัยต่างๆได้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเพจไทยบ้าน The Series Healthy by A นะคะ ไว้มีโอกาสในคลิปต่อไปจะมาคุยเรื่อง สาเหตุของการเกิดภาวะดื้ออินซูลินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไว้ติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีกว่านะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ